หน่อย
นี่ครับผมเผด็จศึก ต.แย้มสวนครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสามอาทิตย์ครับ
เราซ้อมอยู่ที่
ค่าย ต.แย้มสวนครับ
การที่เดิมเลย
ใช่ครับ
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมเรามั่งตอนนี้
มีเพื่อนๆในค่ายครับ
พวกพี่เพื่อนในใครอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ใช่ครับ ตอนนี้ยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบหก
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เดี๋ยวต้องมาเจอกับสิงห์ดำเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเนาะศึกษาเกมต่อยสิงห์ดำยัง
ใช่ครับ ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าเดิน
อ่ะวันนี้มาเจอสิงห์ดำ
ครับผม
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็แก้เกมบนเวทีครับ
อ่าเราก็ต่อยตามสไตล์เราไปแก้ไขอาวุธก็บนทีเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่
อ้อมน้อยครับ
อ่าวันนั้นมวยรอบเหมือนกันนี่ก็มวยรอบนี่ไฟที่สองป่ะเป็นไงวันนั้นที่รอบแรกไฟแรก
ใช่ครับ ใช่ครับ ไฟต์แรกก็ชนะครับ ชนะใช่ครับ
ชนะไป ก็เวทนี้เลยร้อยสิบห้าเนาะวันนี้ก็เวทเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เที่ยววันนี้มาเอาชนะกับใครอีกไหม
เอาชนะอีกครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจครับ
ถ้าวันนี้ชนะเข้ารอบเลย
ครับผม
เมื่อกี้ลองสอบแล้วเป็นไงบ้างร้อยสิบห้า
ก็พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
พอมาอยู่หน้ากับใครเหมือนเดิม
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมาสามโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณเจ็ดสิบครับ
คนจังหวัด
คนกาฬสินธุ์ครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากชาวกาฬสินธุ์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับผม